ทุกคนนี่คือไข่เห็ด เห็ดเห็ดผึ้งหวานนะคะ มันมันเพิ่งจะเห็นหนึ่งตุ่มค่ะทุกคนหนึ่งหนึ่งไข่นะคะ สัญญาณดีมาแล้วนะทุกคนนะ อีกอาทิตย์หนึ่งมาแน่ วันนี้นะมาสำรวจป่าแล้วก็ จะเก็บบลูเบอร์รี่จ้ะ สำรวจอีกแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ ฝนตกมา สองวันนะคะ แล้วก็มีความร้อนอ้าวๆ โอ้ยอันนี้ <laughs> เละ เห็ดมันปู ได้เห็ดมันปูสี่ห้าดอก ทุกคนจ๋าดีใจจังเลยเจอเห็ดผึ้งขาลายดอกแรก ดอกแรกของปี นี่ ไอเดี๋ยวนะ ไอละเบื่อกล้องตัวเอง มันไม่โฟกัสเนี่ยยังอ่อนอยู่เลยทำไมมันเกิดอยู่ดอกเดียวทุกคน <laughs> อ่ะตามต่อเนาะเผื่อจะเจอ เห็ดหน้าแร่ โอเค สองดอก ยังอ่อนอยู่จ้ะแต่เจอท่ากินแต่ก็เอาเนาะ ช่วย เดี๋ยวจะไปตัดขาทีหลังเนาะทุกคนเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง สวัสดีทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะ อยู่ในป่านะคะ วันนี้เก็บบลูเบอร์รี่โดยที่ไม่ได้ใส่ถุงมือทุกคนคือแบบ เออเอาถุงมือมานะแต่ด้วยความที่ว่า พอมันเจอบลูเบอร์รี่ที่ลูกใหญ่อะก็กระโจนเข้าไปเก็บเลยคราวนี้เก็บไปเก็บมามันได้เปื้อนแล้วก็เลยแบบไม่ใส่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา จัดการกลับบ้านแล้วก็เอาอ่า มะนาวล้างจะบอกทุกคนว่าเก็บบลูเบอร์รี่มาได้ประมาณ หนึ่งลิตรแล้วค่ะ คือบลูเบอร์รี่ตรงนี้สวยมากทุกคนอยากจะให้ดู วันนี้จะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะตอนเก็บเพราะว่ามันก็คงเหมือนเหมือนเดิมแต่ว่าป่านี้ก็คือป่าใกล้บ้านเรานี่แหละค่ะทุกคน แล้วก็เอ่ออาจจะรีบเก็บนะคะเพราะว่าเอ่อ เขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าประมาณเที่ยงอ่ะฝนจะมานะคะตอนนี้มันก็ มีความรู้สึกว่าเริ่มชื้นๆนะคะแล้วก็แดดสลับกับ เอ่อบดบดแดดแดดนะคะทุกคนอุ้ยไอน้ำขึ้นแว่นตา <laughs> โอเคเดี๋ยวอาจจะเก็บต่อเดี๋ยวอาจจะแพนกล้องให้ดูนะคะว่า เอ่อบลูเบอรี่ตรงนี้ลูกลูกใหญ่ลูกสวย <laughs> เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือที่เราเก็บแล้วเนาะลูกใหญ่กว่าวันนั้นอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะแพลนให้ดู ต้นตรงนี้เขาจะเป็นต้นเล็กๆแล้วใบเขาจะเริ่มร่วงไปแล้วค่ะทุกคน ใบของต้นบลูเบอรี่เริ่มร่วงโรยนะคะ ร่วงโรยเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าสีมันจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ คือตอนนี้เดือนสิงหาแล้วไง มันก็เป็นปลายฤดูร้อนแล้วนะคะ เนี่ยต้นเล็กๆทุกคน ผลก็ใหญ่ ไอคิดว่าใหญ่สำหรับไอแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยทุกคนดูสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใบเขาร่วงหมดแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ผลเนี่ยค่ะ ไอก็ตักเอา เนี่ยค่ะ ช่วย ทุกคนจ๋า ยิ่งเข้าไปอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยมันดกนะต้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหม พลิกขึ้นมาดูสิ ว้ายดีต่อใจ ดีต่อใจทุกคนจ้า เนี่ยค่ะจะเก็บแค่เวิร์งนี้เวิร์งเดียวนะ อีกสักหน่อยค่ะเก็บอีกสักหน่อย เราเก็บไปวันละไม่เยอะนะคะประมาณวันละสองลิตรสามลิตรเนี่ยโอเคพอดีกับที่เราจะจัดการมันได้เวลาเราไปถึงบ้านเนาะ ไม่เหนื่อยมากอะไรเงี้ยค่ะทุกคน เอาแต่พอดีพอดีเนาะ โอเค Vad ska du då? Okej. Jag plockar om, jag tror jag plockar trettio minuter till. Så går vi hem. โอเค พี่ขุนบอกว่าจะลงไปถ่ายรูปม้า ถ่ายคลิปให้เมียก็ไม่ได้ ถ่ายรูปเมียก็ไม่ได้ไปถ่ายรูปม้า ทุกคน มันเป็นการตักที่มันมากเลยจะบอก <laughs> อาจจะ เก็บกิ่งนี้ไปฝากพี่ขุนนะคะ เหมือนแม่เอาไปฝากลูกอะเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะอาจจะเอาไว้นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน <laughs> แล้วนี่มาดูที่ไอเก็บได้ โอเคไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราไปเลือกที่บ้าน นี่เนี่ยทุกคนดู คือเราตักผ่านไปแล้วแหละแต่ว่า ไอ้ลูกที่มันร่วงมันหล่นเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทุกคนจะ เก็บใส่ปากเลย มันเลิศนะทุกคนนะ ต้นนี้ หลุดลอดสายตา ใช้มือเก็บ โอเคอุ้ยมีลูกหนึ่งร่วง ร่วงก็ เป็นจากรอยที่ไอตัดนั่นแหละที่ไอตัก โอเคทุกคนมา กินด้วยกัน นี่จ้ะ อร่อยชื่นใจ ชื่นใจมาก ไอ้มาเล็มเอาตรงที่ไอ เดินข้ามไป โอ้ย เวลาตักบลูเบอรี่เนี่ยคิดถึงน้องบีฟินแลนด์ทุกคน <laughs> นางนางคนสวยตัด ตักบลูเบอรี่ก็สวยเก็บเห็ดก็สวย <laughs> แอบนินทาควีนบีอยู่อยู่ป่า ตรงนี้ลูกเขาจะเป็น ลีลีนะคะอันนี้เราไอไม่อยากเก็บ ถ้าไอสามารถเลือกได้ไอจะเลือกลูกกลมๆแป้นๆแต่ถ้าเป็นลูกลีลีแล้วเขาอวบๆเต่งๆก็ ก็เก็บอยู่ทุกคน เพราะในความรู้สึกหรือจากประสบการณ์ ถ้าลูกมันเป็นลีลีอ่ะมันจะ เหมือนมันไม่ค่อยจะหวานฉ่ำอะค่ะ แต่ว่าปกติเนี่ย เอ่อบลูเบอรี่ป่าเนี่ยเขาจะไม่ได้หวานแบบบลูเบอรี่ที่เราซื้อตามห้างสรรพสินค้านะคะ เพราะว่าไอ้ตัวที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างอะ่ะ มันจะเป็นบลูเบอรี่ ที่เขาปลูกค่ะ ตัวนั้นก็ผอมนะคะ เขาปลูกนะคะแล้วก็ มันจะมีรสชาติหวาน ของที่เขาปลูกอ่ะมันจะมีรสชาติหวาน หวานเลยแหละคือมันจะไม่มี ความแทบจะไม่มีความเปรี้ยวอยู่นะคะ แต่ว่ากลิ่นของเขาก็จะเป็นกลิ่นหอมๆบลูเบอรี่นี่แหละค่ะ แล้วก็สีสันนะคะ ของที่เก็บจากป่าเนี่ยสีจะมี มีความแบบ ความเข้มกว่า ว้าวตรงนี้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  ว้าวทุกคน ดูค่ะ ใบไม่มีเลยแทบจะไม่มีใบเหลืออยู่แล้วนะ แทบจะเป็นหัวโล้นอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ ไอไม่ได้ตั้งขากล้องนะคะวันนี้ เดินเข้ามาในดงของ คุณเขา ก็จะเป็น มอส มันมีร่วงหล่น อุ้ยทุกคนตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้สองมือในการโกย ดูสิคะ ความดก เฮ้ย กระเด็น ทุกคนจ๋าต้องกลับแล้วจ้ะ ได้ประมาณเกือบเกือบสี่ลิตรนะคะ พี่ขุนตะโกนมาบอกหิวข้าว <laughs> โอเค หิวข้าวก็กลับจ้ะ กลับมาถึงบ้านก็ทานข้าวกันเรียบร้อยนะคะ พี่ขุนก็ออกไปทำงานที่ออฟฟิศ ไอก็เลยจัดการทำขนมนะคะ พายบลูเบอรี่ บลูเบอรี่พายนั่นเองทุกคน วันนี้เราจะทำพายแบบหน้ากรอบนะคะ อันนี้ไอผสมไส้เรียบร้อยนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้ก็เป็นส่วนผสมของแป้งพายนั่นเองนะคะ แป้งพายตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีข้าวโอ๊ตค่ะ แล้วก็แป้งสาลีนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวส่วนประกอบอื่นๆเดี๋ยวไอเขียนให้แล้วกันนะคะ ข้าวโอ๊ตนะคะ แอบเอาข้าวโอ๊ตที่พี่ขุนต้มทานนะคะ มาใช้ค่ะ เดี๋ยวไอจะละลายเนยนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นเนยเนยแท้ๆนะคะ ไม่ใช่มาการีนเนาะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราผสมตัวไส้ของเราไว้นะคะ ก็คือบลูเบอรี่นะคะ บลูเบอรี่ แล้วก็มีแป้งมันที่ทำจาก มันฝรั่ง แล้วก็น้ำตาลนะคะทุกคน ผสมกันไว้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราเอาใส่ไว้ที่พายฟอร์ม คือตามสูตรนี้เขาใส่ห้าร้อยกรัมนะคะ เขาใส่บลูเบอรี่ห้าร้อยกรัม แต่ทีนี้ ในสูตรเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่ามันเป็นบลูเบอรี่ป่าหรือบลูเบอรี่บลูเบอรี่ปลูก ทีนี้ใหญ่ก็เลยป้องกันไว้ว่ากลัวมันจะเปรี้ยวเกินไปนะคะ ก็เลยใส่บลูเบอรี่ลงไปประมาณสี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เพราะว่าบลูเบอรี่ป่าเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่านะคะ คือเขาจะมีความออกเปรี้ยวเยอะหน่อย เยอะกว่าบลูเบอรี่ที่เราปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ออมๆมือไว้ก่อน ไม่ใส่เต็มที่นะคะ มันมีอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มน้ำตาล อ่ะ เนยเราก็จะละลายแล้วเดี๋ยวเราลดไฟก่อน เดี๋ยวตอนนี้นะคะไอจะ ติดเตา เอ่อเตาอบไว้นะคะ ไฟล่างบนแล้วก็ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะทุกคน ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไอจะใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ ประมาณ ครึ่งเดซิลิตรนะใส่ลงไปในเนยค่ะ เยอะเหมือนกันนะ หนึ่งเดซิลิตรคือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ครึ่งเดซิลิตรก็ห้าสิบมิลลิลิตรค่ะทุกคน อ่าโอเค อาจจะไม่ตวงเต็มนะ เอาประมาณแบบ ค่อนๆค่ะ <laughs> โอเค เนยกับน้ำเชื่อมนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาลงใส่เข้ามาในส่วนผสมของแป้งที่เราผสมกันไว้นะทุกคนนะ ใส่ลงไปเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะคนผสมให้เข้ากันนะคะ สีของเจ้าบลูเบอร์รี่นะคะ ที่ไหนทำแยมนะคะ ตอนนี้เตาเราก็ร้อนแล้วนะทุกคนนะ ร้อนมากแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขนมลงไปอบแต่ไอขอผสมนี้ให้มันเข้ากัน ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะทุกคน texture จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาส่วนผสมของแป้งแล้วก็ข้าวโอ๊ตเนี่ยนะคะ เอามาโปะหน้าพายค่ะ พยายามคลี่ออกให้มันคลุมนะคะ ให้มันคลุม เพื่อนบ้าน สร้างอะไรก็ไม่รู้เสียงตอกตึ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 ก เพื่อนบ้านก็ยังหยุดพักร้อนกันยังไม่เสร็จนะคะ จะมีครอบครัวหนึ่งที่แบบทักทายกันดีกับพวกไอเนี่ยนะคะ ลูกเขาสองคน อันนั้นคือเขาเพิ่งจะเริ่มหยุด semester หยุดพักร้อนอาทิตย์นี้เองค่ะ ปกติถ้าไอไม่กลับเมืองไทยเนี่ยไอก็จะลาพักร้อนช่วงเดือนสิงหานะ ไอจะชอบลาทีหลังค่ะ เดือนกรกฎาเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด แล้วก็แล้งด้วยนะคะ บางทีก็แล้งแบบฝนไม่ค่อยตก ก็อากาศมันจะ ไอชอบอากาศเดือนสิงหามากกว่านะคะ เดือนสิงหามันจะเป็นแบบมีความร้อนพอดีพอดีแล้วก็มีความชื้น มีความเย็นสบายด้วยเป็นบางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับฝนตกอะไรเงี้ยเราก็ถ้าฝนตกมาเราก็ได้ลุ้นเนาะเห็ดออกเราก็ไปเก็บเห็ดอะไรเงี้ยค่ะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้าอบเลย ร้อนกำลังได้ที่เลย แล้วก็ เราจะตั้งเวลาไลฟ์สามสิบนาทีก่อนนะคะสามสิบนาที แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสามสิบนาทีมันจะ ขนมมันจะออกมาสวยหรือเปล่าเนาะ ช่วงระหว่าง ระหว่างรอก็เดี๋ยวไอ ล้างอุปกรณ์ก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า ไออบไปเกือบสี่สิบนาทีนะ โอ้ ร้อนมาก นี่ทุกคน เดี๋ยวเราปล่อยให้มัน ให้มันเย็นตัวก่อนเนาะ ว้าว หน้าของมันถ้ามันเย็นตัวลงมันก็จะขนมมันก็จะเป็นแบบกรอบๆนะทุกคนนะ มันจะเป็นกรอบๆเพราะว่าเราใส่ น้ำเชื่อมลงไปด้วยไง แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยกรอบมากนะคะต้องทิ้งให้เย็นก่อน มาจ้า เราจะมาชิมกัน พี่ขุนมาพอดีเลย Du ska inte ha så mycket. พี่ขุนจะไม่กินเยอะนะคะเพราะว่ามัน มันเย็นแล้ว ว้าว ทุกคนจ๋าดู ความไส้ ว้าว ไอก็จะไม่กินเยอะเหมือนกัน <laughs> Jag också ska inte ha så mycket. ไอศกรีมหมดแล้วอ่ะทุกคนเหลือนิดหนึ่ง ไอเห็น ไอลืมแบบ ไอลืมนึก ไอเห็นกล่องมันอยู่ไอก็ว่าเออมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนได้มันใกล้จะหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรกินน้อยๆไอ้พี่ขุนจะถ่ายรูปเหรอ นี่ถ่ายตรงนี้สิ ตรงนี้ตรงนี้ Take this one and you see like
Du kan ha din hand där med din med skär.
this one.
Ja, du kan ha din hand och den där man skär med. Låtsas att skära. Oj, det blir för ljust. Herregud.
<laughs>
Nej, det går inte.
Ja, det räcker. Kan man inte redigera. One more time. Mm? เอาใหม่ไหมคะ Take more time. One more time.
Nu är det bättre, okej.
This one. Alright. ได้ยัง It's okay?
Ja.
<laughs> Okay.
Vi får se.
Vi måste ta slut med, med den här tycker jag. เขาบอกเขาไม่เอาแต่เราจะเอาให้เขานิดนึง ตึ้ง ไปค่ะทุกคน ชิม เอาชิมสิพี่ขุน ชิมแล้วชิม
Ja, ska jag, ska jag.
ชิม อ๋อ
Mm. Väldigt gott. Bra jobbat.
Är det för, för sött?
Nej, jag tycker det var bra.
Nej. โอเค
Det var lagom.
อ๋อมา ถึงเวลาชิมพายของเราแล้ว พายตัวนี้เขาเรียกว่าภาษาสวีดิช det var knäck vad heter den? Knäck
Knäck.
Knäcklig paj.
Nej.
Vad heter den? Pajen som var
Den är...
crisp krispig eller så.
Ja, det kan man säga.
Krispig, det är att den är... Det säger man mer om stekt bacon. När det är... Så det går sönder nästan.
Jag tror att du, du vet inte på namnet det här. Det här är inte smulpaj. Inte smulpaj.
Nej.
เดี๋ยวไอจะหาคำศัพท์ที่ถูกต้อง มันจะเป็นพายที่แบบเป็นหน้าหน้าพายกรอบๆอืม
Mm.
อร่อย Vi måste ta slut med glass.
Ja. Jag tar en bit till här.
อืม
Jag kan inte låta bli.
อืม อร่อย อร่อยจริง กล้องเอียงนิดนึง คือมันจะมีความหอมของข้าวโอ๊ตอะทุกคน แล้วมันก็จะหอมๆแล้วก็กรอบๆ อืม คนบางคนที่บอกว่าจะไม่กินนะ ตักรอบสอง Can you show your fan?
Mm.
จานที่สอง ข้าวเย็นไม่ต้องกินเลยเนาะ Vi äter ingen Vi ska inte äta kvällmat. <laughs> Det här kvällmat.
Mm. Det räcker nog.
Mm, just det. Akta.
Ja.
ไอบอกให้ระวังเพราะว่าพี่ขุนทำช็อกโกแลตหยดใส่กางเกง แช่เป็นคืนเลยกว่าจะออก
Vill du ha mer glass eller?
อืมไหน
Oj.
Eller du vill ha mycket eller? Nej, du kan ta upp den. อร่อยมาก ทุกคนจ๋ามันดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา เอาห่อไปกินที่ทำงานด้วยดีกว่า <laughs> อุ้ย
Mm, tack så jättemycket.
Varsågod, Daddy.
Bra jobbat. Bra plockat.
<laughs> Bra kött.
Tack.
ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่ขุนจะไปอาบน้ำไอ้ก็เดี๋ยว จะต่อด้วยอาหารเย็นค่ะ เดี๋ยวทำอาหารเย็นเพราะเพราะว่าไอจะเก็บใส่กล่องไว้ไปกินที่ทำงานด้วยทุกคน ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกๆกำลังใจเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ใต้ฟอร์มยังอุ่นๆอยู่เลย มาค่ะทุกคน มาตักไปคนละนิดคนละหน่อยนะคะ ทานกับไอศกรีมอร่อยมาก <laughs> อ้อย สรุปนะคะบลูเบอร์รี่ที่เราเก็บวันนี้นะคะ ที่ไอเก็บก็ได้เกือบเกือบสี่ลิตร อันนี้หลังจากที่ไอคัดกรองแล้วนะคะ กล่องนึงเนี่ยบรรจุสองลิตรนะคะ กล่องนี้สวยมากเลยไอจะเอาไปให้คุณย่านะคะ ตอนแรกจะทำแยมไปให้ แต่คิดว่าคุณย่าน่าจะทำแยมได้อร่อยกว่าไอนะคะ ก็เลยจะให้ไปทั้งกล่องเลยนะคะสองลิตร แล้วก็ตัวนี้ไอจะเก็บไว้ค่ะ ตัวนี้มันมันเอ่อไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ไอจะเอาไว้เองนะคะทุกคน โอเค ผลงานวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลย